ประโยชน์ของ CBG หลายคนมักคุ้นเคยกับคำว่า ซี บี ดี ในกัญชา วันนี้เราจะพามารู้จักกับ CBG ซึ่งเป็นสารไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ไม่มีสารไฮ และไม่มีสารมึนเมา ซึ่งแคนนาบินอยด์พบได้ทั้งในกัญชาและกัญชง แต่ CBG เป็นที่รู้จักในฐานะของมารดาแคนนาบินอยด์ทั้งหมด หรือสเต็มเซลล์ของพืช เนื่องจากเป็นสารตั้งต้นของโมเลกุลพื้นฐานของแคนนาบินอยด์ทั้งหมด รวมถึง ซี บี ดี ซี บี ซี และ ที เอช ซี CBG เป็นแคนนาบินอยด์ที่แพร่หลายมากที่สุดเป็นอันดับสาม รองจาก ที เอช ซี และ ซี บี ดี ในพืชต้นอ่อนจะพบกรด ซี บี จี เอ เนื่องจาก CBG ส่วนใหญ่ใช้เพื่อสร้างแคนนาบินอยด์ที่สำคัญอื่นๆ ในระหว่างรอบการเจริญเติบโต อย่างไรก็ตาม ปริมาณสารในพืชโตเต็มวัย สามารถลดจำนวนลงจนเกือบเป็นศูนย์ ทำให้ CBG Isolate มีราคาแพงมากในอดีต แต่สายพันธุ์กัญชาใหม่ที่ชื่อว่า พานาเคีย ได้รับการพัฒนาด้วยว่ามี CBG ที่ร้อยละสิบแปด โดยมีค่า ที เอช ซี เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้มีราคาไม่แพงมากสำหรับผู้ผลิตในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ CBG เชื่อมโยงกับตัวรับ ซี บี วัน และ ซี บี ทู เช่นเดียวกับตัวรับ จี พี อาร์ ซี บี สาม และมีประโยชน์มากมาย ดังนี้คือ CBG มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียที่แข็งแกร่งที่คุกคามหรือเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ในการศึกษาในห้องปฏิบัติการได้แสดงให้เห็นว่า CBG ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิด บทความในปี สองพันเก้า พบว่า CBG ชะลอการเติบโตของเนื้องอก และในการศึกษาต่อมาได้พบว่า แคนนาบินอยด์ใน CBG นั้นสามารถทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้งการลุกลามของเนื้องอกในมะเร็งลำไส้ใหญ่ และอาจช่วยยับยั้งมะเร็งเต้านมได้ด้วย CBG ช่วยลดความวิตกกังวล และช่วยลดความผิดปกติของการนอนหลับ CBG เป็นตัวยับยั้ง จี เอ บี เอ และเมื่อใช้ร่วมกับ ซี บี ดี ช่วยให้กล้ามเนื้อของร่างกายผ่อนคลาย นำไปสู่การบรรเทาความเครียด และความรู้สึกสงบทางร่างกายและจิตใจ CBG ยังสามารถทดแทน ที เอช ซี ในการรักษาออทิสติกบางประเภทในเด็ก เนื่องจากคุณสมบัติของ ที เอช ซี อาจกระตุ้นภาวะทางจิตขึ้นได้ CBG ช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร จากการทดลองพบว่า CBG มีคุณสมบัติกระตุ้นความอยากอาหารในหนู ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยที่ได้รับเคมีบำบัด มีความต้องการทานอาหารมากขึ้น และสามารถเพิ่มมวลกายได้ CBG ช่วยรักษาต้อหินและบรรเทาความดันในลูกตาได้ CBG ช่วยรักษาโรคลำไส้ใหญ่อักเสบ จากการศึกษาได้พบว่า CBG ช่วยรักษาอาการลำไส้ใหญ่และลดผลกระทบของอาการลำไส้ใหญ่บวม จากการศึกษาในผู้ป่วย เราพบว่า CBG สามารถลดอาการปวดท้อง ปวดข้อ ท้องร่วง เบื่ออาหาร และคลื่นไส้ได้ CBG ช่วยรักษาผิวหนังอักเสบจากโรคเรื้อนกวางและโรคสะเก็ดเงินได้ ในตอนนี้ CBG มีวางจำหน่ายแล้วในสหราชอาณาจักรในรูปแบบของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม โปรดปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้ CBG หรือแคนนาบินอยด์อื่นๆ ในการดูแลระบบสุขภาพประจำวันของคุณ